เฮ้ย
Spider แมงมุมครับ
เผ็ดเผ็ด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับเกม น้ำปริศนา
ปัญหาชวนงง
EP 1กติกาของเกมนี้ แข่งกันทายปริศนา ใครรู้คำตอบให้กดกระดิ่ง ถ้าตอบถูกได้1คะแนน และได้เลือกน้ำปริศนาให้อีกฝ่ายหนึ่งดื่ม หากกดกระดิ่งแล้วตอบไม่ถูก อีกฝ่ายหนึ่งจะมีสิทธิ์ตอบโดยไม่ต้องกดกระดิ่ง ใครได้คะแนนมากกว่าคนนั้นชนะไปเลย
น้ำปริศนาจะมี5อย่าง ใน EP นี้จะมีน้ำอะไรบ้าง ไปติดตามกันครับ
งั้นมาเริ่มภาพแรกกันเลยครับ
Villager
เฮ้ย ข้อนี้แองเกิลก็ตอบถูกนะครับ แองเกิลได้1คะแนน และแองเกิลก็ต้องเลือกน้ำให้พี่กินนะ
อันที่3แล้วกัน
เผ็ดเผ็ด น้ำขิง น้ำขิง ไปข้อต่อไปกันเลยครับ เฮ้ย โอ้ไม่ทันอ่ะ
แกะ
เฮ้ยภาษาอังกฤษดิ ต้องภาษาอังกฤษดิ
แลมไม่ใช่
ไม่ใช่
แลมไม่ใช่
เฮ้ย
ชิคเอ้ไม่ใช่ชิคเก้น
หมดเวลาแล้ว ตาพี่ตอบ Sheep ครับ โอ้ โอเค ผมได้เลือกน้ำให้แองเกิลนะครับ เอาเบอร์1ละกัน เป็นไง เป็นไง
หวาน
อ้าว
นมเปรี้ยว
น้ำอะไร
นมเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยวเหรอ ข้อต่อไปนะครับ ไปเลย เฮ้ย ได้แล้ว
เอ้ยอะไร
Axolotl ครับ เย้ พี่ได้เลือกน้ำให้กันกินอีกแล้ว งั้นก็เอาอันที่สองแล้วกัน เอาเลย
น้ำมะนาวครับ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาวจะชัวร์
เป็นไงเปรี้ยวไหม โอเคข้อต่อไปเลยครับ เฮ้ย เอา เฮ้ย ไม่ทันนะ
Skeleton
โอ้โหถูกต้อง อ่ะ แองเกิลเลือกน้ำให้พี่เลย
อันที่สี่แล้วกัน
โอ้โห น้ำผักเหรอ น้ำผักอ่ะ ใช่น้ำผักหวานๆ ตอนนี้เราก็ได้คะแนน2เท่ากันนะครับ ตาต่อไปคือรอบตัดสินนะครับ พี่ไม่ยอมให้เกินหรอก <laughs> โอเคภาพต่อไป เฮ้ย
Spider แมงมุมครับ
ถูกไหม อ้าว อ๋อ Cave Spider Cave Spider Cave Spider แมงมุมในถ้ำไง
เอา
มันสีออกฟ้า โอเค เหลือแค่อันเดียวแล้ว นี่อันที่ห้า โอเค เกินไปเลย อร่อยไหม
อะไรวะ Pepsi
โอ้โห โอ้ยก็ได้น้ำอร่อยอ่ะ เอาหลอดหายหลอดหายแล้ว สรุปคะแนนนะครับแองเกิลได้ไป2คะแนน ส่วนแบร์ได้3คะแนนซึ่งเป็นผู้ชนะในวันนี้นะครับ ใน EP หน้าในของช่วงน้ำปริศนาปัญหาชวนงง เพื่อนๆอยากให้พวกเรากินน้ำอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ บ๊ายบายแองเกิลจะเอาน้ำอันไหนก่อน
เอาอันนี้
โอเคพี่เอาน้ำนี้